สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะชวนมาทำปลาทับทิมนึ่งนะคะ ด้วยวิธีการเอือบหรือว่าการหมักแบบอีสานโบราณค่ะ ทำยังไงมาดูกันได้เลยนะคะ ทับทิมนึ่ง ปลานี้นะคะ ขอดเกล็ดควักไส้นะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดมาแล้วนะ แล้วก็บั้งนะคะ บั้งให้ไปจนถึงกระดูกเขาเลยนะคะ แล้วก็เอาเกลือค่ะมาโปะโปะโรยโรยแล้วก็ถูถูนะคะ แช่น้ำส้มสายชูครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เทน้ำทิ้งนะคะ เทน้ำออกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสมาหมักกันค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวอันนี้ปู้แช่น้ำนะคะ ให้เขา เม็ดเขาแตกออกมานะคะ ถ้าเผื่อเราใส่ไปเป็นก้อนๆนะคะ ถ้าเราหยิบใส่เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นก้อนๆนะ มัน ต้องทำให้เขา แตกตัวนะคะ เป็นเม็ดๆแบบนี้ก่อน กระเทียมค่ะ กระเทียมทุบพอบุบๆนะคะ เกลือค่ะ ในปู้เลือกใช้เป็นเกลือสินเธาว์นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ จะใส่เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ ถ้าโบราณ โบราณโบราณจริงๆนะคะ เขาจะใส่แค่เกลือค่ะ อันนี้ปู้จะใส่ข้าวเหนียวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ใส่หมดนี่เลยแล้วกันค่ะ ประมาณสี่ช้อนนะคะ แล้วก็ กระเทียมค่ะ กระเทียมก็สี่ช้อนนะ เกลือ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ หมักให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวเครื่องนะคะ ยัดใส่ลงไปในท้องปลาด้วยค่ะ ถ้าแบบโบราณนะจะทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ บางทีก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ ปลาก็จะออกมีกลิ่นตุ่ๆนิดนึงนะ แต่อันนั้นเป็นแบบโบราณแท้ๆนะคะ ที่แม่เคยบอกมา แต่ว่าอย่างของปู้นะคะ ไม่ชอบกลิ่นตุ่ๆแบบนั้นนะ ก็จะทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ หมักไว้ทิ้งข้างนอกประมาณสัก สามสิบ นาทีก็พอค่ะ จากนั้นก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนในตู้เย็นช่องธรรมดา แล้วพรุ่งนี้ก็มานึ่งปลาอร่อยๆกันค่ะ ถ้ากลัวไม่นัวนะคะ ก็จะเหยาะน้ำปลาเพิ่มก็ได้ค่ะ ซึ้งนะคะ หรือว่ารังถึงนะคะ รองด้วย รองด้วยใบตองก่อนนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ปลาที่เราหมักไว้นะคะ หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าเอือบไว้นะคะ จากนั้นก็นำไปนึ่งค่ะ แล้วก็ผักที่เราจะกินนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวผักเขาจะเละก่อนนะ อันนี้เอาไปนึ่งก่อนค่ะ นำปลาไปนึ่งไฟกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ผักก็เลือกใส่อย่างที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ บวบงูนะคะ แล้วก็เนี่ยบวบงูอีสานก็เรียก เห็น เห็นเขาเรียกกันไหมคะ เรียกกันบักโงเงี้ยว บักโงเงี้ยว แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ เห็ดนางฟ้า ถั่วฝักยาว ผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งแบบอีสานนะคะ เขาเรียกผักกาดกระจ้อน แล้วก็อันนี้จะโปะ ตัวปลานะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ อันนี้ดับกลิ่นคาวปลานะคะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักค่ะ ผักตัวไหนสุกยากใส่ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนึ่งไปประมาณ สิบ นาที แล้วก็ใส่ผักส่วนที่เหลือที่มันสุกง่ายๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับปลาทับทิมนึ่งนะคะ เอือบหรือว่าหมักโดยวิธีการแบบคนอีสานโบราณนะคะ กินกับแจ่วพริกสด ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ